ก็เป็นอรหันต์แท้ๆประเภทหนึ่งที่ก็รู้ๆกันอยู่ว่าไม่มีอภิญญาอย่างเดรัจฉานวิชาอะไรเลย แต่ก็คือพระอรหันต์ผู้มีอรหัตผลของพุทธศาสนา 100% ก็จงจับประเด็นความเป็นพระอรหันต์หรือพุทธคุณแท้ๆของพุทธศาสนาให้ออกให้ได้ ไม่เช่นนั้นก็ยังคงเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ยิ่งไปศรัทธานามธรรมหรือศรัทธาในคุณธรรมที่ว่ารูปปั้นนั้นๆช่วยเรารวยลาภรวยยศรวยสรรเสริญได้ หรือไปกราบไหว้อ้อนวอนขอเอานามธรรมจากฟากฟ้าไหนก็ตามเพื่อให้พระพุทธเจ้าช่วยให้รวยลาภรวยยศรวยสรรเสริญรวยแม้ในสุขอันเป็นกามคุณด้วยแล้วแล้วก็ นั่นคือยังไม่ใกล้จุดเห็นตถาคตหรือเห็นธรรมในแบบของศาสนาพุทธเลย แม้จะมีใครสามารถยืนยันว่าเห็นรูปนิมิตของพระพุทธเจ้าได้คุยกับพระพุทธเจ้าก็เป็นอันหลงไหลผิดทางอยู่ ถ้าแม้นได้เฝ้าพระพุทธเจ้าจริงออกปานนั้นทำไมไม่กราบทูลพระพุทธเจ้าทรงประทานพระธรรมอันตรงกับจริตของตน หน้า 295 เพื่อจะได้นำมาประพฤติเป็นพระอรหันต์เร็วๆเสียเล่า ไปคุยกับท่านด้วยเรื่องไร้สาระอื่นๆใดๆอันยังไม่พ้นการเกิด แก่ เจ็บ ตายอยู่ให้โยกโยกันทำไม แต่ก็มิใช่ว่ารูปนิมิตต่างๆเหล่านั้นจะเป็นเครื่องช่วยไม่ได้ ก็มีส่วนจะช่วยได้ถ้าไม่หลงโมหะไม่มิจฉาทิฏฐิ เพราะว่ารูปนิมิตต่างๆตั้งแต่แสงสว่างโอภาสต่างๆไปจนกระทั่งเห็นเป็นเทพเห็นเป็นพรหมเห็นเป็นรูปอะไรต่างๆได้นั้นมันก็เป็นเพียงสมมุติเป็นเพียงรูปรอยเป็นเพียงสัญลักษณ์เป็นเพียงจิตที่ปั้นเป็นรูปได้ขึ้นมาชั่วคราวมโนมยอัตตาถ้าเราหลงรูปเราก็ได้แต่เพียงรูปเถนตรงพาซื่อและความหลงตนว่าตนมีอภิญญามีความเก่งจนสามารถเห็นรูปนิมิตได้มันก็จะบรรลุดิบๆอยู่เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเราใช้รูปเหล่านั้นให้แสดงสภาวะธรรมทางข้อความหรือภาษาอธิบายก็เข้าใจได้อุเทศ ทางกิริยาก็รู้ความหมายอาการ ทางสิ่งแทนทางสัญลักษณ์ก็เกิดปัญญารู้แจ้งแทงทะลุนิมิตให้รู้ได้ถึงสภาวะธรรมที่แตกต่างกันของอกุศลและกุศล ลึงได้ก็จะเป็นประโยชน์แก่คนผู้นั้นและเป็นปัญญาที่ผู้นั้นจะพึงรับเอาได้แต่อย่าไปมัวหลงยึดมั่นเอาเป็นของจริงเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆเป็นเทพหรือพรหมหรือเป็นอะไรต่ออะไรจริงๆแท้ๆเป็นอันขาด เพราะแท้จริงนั้นมันคือปัญญาของตนเองนั่นแหละหรือจิตของตนเองแท้ๆที่มีสภาพธรรมหรือมีภูมิได้เท่านั้นเป็นเท่านั้น แม้รูปพระพุทธเจ้าที่ตนได้เห็นนั้นมันก็คือความมีพุทธะในตนขนาดเท่านั้นเท่านั้นมีญาณเท่าใดมีความรู้ลึกซึ้งเท่าใดก็เพียงความลึกแห่งจิตของตนเองนั่นเองที่แสดงออกเป็นนิมิตเป็นรูปสมมุติ มันหาใช่พระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาธิคุณอันถ้วนทั่วเท่าเทียมหรือเป็นองค์แท้ๆแห่งพระสมณโคดมองค์จริงๆไม่ มันเป็นเพียงภูมิจิตในส่วนลึกของเราเองนั่นเองต่างหากเรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณและไม่ใช่ฐานขั้นนิพพานด้วยคือญาณภายในซึ่งยังจะต้องพยายามอย่างรู้ หน้า 296 หรือดึงภูมิจิตในส่วนลึกนี้ขึ้นมาให้เป็นภูมิจิตของคนปกติไม่ลึกลับไม่แอบแฝงให้รู้แจ้งเป็นจิตปัจจุบันหรือเป็นจิตสามัญสำนึกปกติให้ได้อีกทีหนึ่งให้บริบูรณ์หมายความว่าให้ทำปัจจตังเลื่อนขึ้นไปสู่ทิฏฐาวิกัมมะการทำความเห็นให้แจ้งการเปิดเผยจนเป็นสันทิฏฐิโกหรือเวทิตโพวินยูหิให้ได้คือจิตที่รู้เป็นนิมิตเป็นอาการนั้นมันคือจิตในภวังค์แห่งภพจิตใต้สำนึกมันไม่ใช่จิตของเราในปัจจุบันปกติธรรมดาที่เป็นสามัญสำนึกหรือจิตขึ้นรับวิถีด้วยซ้ำ พระพุทธเจ้านั้นจึงเป็นเพียงพระพุทธที่เกิดอยู่ในรูปภพของผู้สร้างนิมิตนั้นๆมันคือภวตัณหาอยู่จำนวนหนึ่งมันคือรูปจิตของเราเองอย่าได้หลงไหลยึดมั่นถือมั่นกันเป็นของจริงอันเที่ยงแท้แน่ยิ่งเป็นอันขาด อย่าว่าไปถึงจิตอันบริสุทธิ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้ปรินิพพานไปแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุอย่างสิ้นรอบหมดเกลี้ยงจึงไม่มีอะไรจะเหลือหลอเอาเลยนั่นเลย แม้แต่จิตวิญญาณของปุถุชนธรรมดาแท้ๆซึ่งเป็นจิตที่ยังยึดยังติดยังเกาะยังกุมยังไม่สูญสลายสิ้นเป็นอนุปาทิเสสนิพพานพระพุทธองค์ก็ทรงสอนอยู่เป็นนักเป็นหนาว่าอสรีรังคือไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีโฉมแล้วแท้ๆและคืออนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนจริงๆแล้วทำไมยังจะหลงผิดไปถึงขนาดเอาจิตวิญญาณที่ปรินิพพานไปแล้วของพระพุทธองค์มามีรูปมีโฉมมีร่างมีตัวมีตนอยู่อีกเล่า อย่าสำคัญผิดเป็นอันขาด พระองค์ท่านนั้นไม่มีแล้วจริงๆแต่ผู้หลงนั้นสิยังหลงผิดจริงๆว่ามีจึงเป็นสมมุติขึ้นมาจนหลงเห็นว่าเป็นมีและเห็นกันเป็นรูปเป็นภาพเป็นโฉมกันอยู่จนได้นี้แหละคือมโนมยอัตตาแท้ๆคือรูปสมมุติที่ปั้นขึ้นจนสำเร็จในจิตหรือรูปที่สำเร็จด้วยใจ อนัตตาหรืออสรีรังแท้ๆแต่ปรุงแต่งกันจนมีอัตตามีสรีระจนได้มันก็ยังเลยเถิดหรือสุดโต่งอยู่นั่นเองอัตตกิลมัฏฐานุโยคไม่รู้แล้วไม่รู้ความจริงสัจธรรมได้สักทีถ้ามีในความไม่มีอยู่ดังนี้แลมันจึงทรมานตัวเองอยู่ชาติแล้วชาติเล่าเมื่อไหร่เอ่ยจะสิ้นอัตตาลงได้จะได้สัมผัสนิพพานกับเขาบ้าง หน้า 297 หรือถ้าผู้ใดคบกับเทพกับพรหมแบบมีรูปนิมิตเชิงสมาธิหลับตาเห็นรูปเห็นอรูปและแสดงเดชแผ่ฤทธิ์อยู่เท่าใดเท่าใด มันก็ในยะเยี่ยงเดียวกันนั่นเองเพียงแต่ลดฐานะลดศักดิ์ศรีลงมาหน่อยเท่านั้นเองผู้นั้นก็ยังติดยังเกาะจิตของตนและมีความเก่งอยู่เพียงเท่านั้นเท่านั้น ถ้าผู้ใดหลงพระพุทธเจ้ารูปนิมิตองค์ใดและเข้าใจว่าพระพุทธเจ้ามีพุทธคุณอย่างไรในแบบไหนเก่งแค่ไหนก็คือภูมิจิตคือทิฏฐิของคนผู้นั้นมีความเห็นมีความเป็นได้อยู่เท่านั้นเท่านั้นตามคุณลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นและในทิศในทางนั้นๆด้วยก็คือวิชาหรือญาณของผู้นั้นหมายเอาอย่างนั้นนั่นเอง ฉะนั้นพุทธคุณของบรรดาผู้หลงยึดต่างๆจึงเป็นพระพุทธเจ้าแค่ขั้นแค่ราคาแห่งเนื้ออิฐหินดินปูนโลหะแท้ๆก็ได้หรืออย่างดีก็บูชาเพราะราคาแพงหรือกราบไหว้ความสวยความงามความมีศิลปะก็มีขั้นผีสางก็มีแค่ขั้นเทพก็มีแค่ขั้นพรหมก็มีแค่ขั้นพระเจ้าต่างๆอันยึดฤทธิ์ยึดเดชแห่งการประทานการบันดาลเท่าที่ตนยึดและสามารถสร้างพลังต่างๆได้นั่นแหละ พระพุทธเจ้าเช่นนี้จึงเป็นได้ตั้งแต่ผู้มีความโลภจัดเห็นแก่ลาภยศสรรเสริญสุขอยู่ไปจนยังเป็นผู้หลงกามคุณอยู่ก็ได้ทั้งนั้นและอาจจะเป็นผู้มีภูมิธรรมสอนให้ละให้วางลาภยศสรรเสริญสุขและกามได้สูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับจริงๆของภูมิจิตแห่งผู้นั้นก็เป็นได้ด้วยไม่ประหลาดอะไรทว่าขอให้สร้างพระพุทธเจ้าที่ผู้ใดคบหาอยู่นั้นก็ให้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงปัญญาที่คุณรอบรู้ในกองกิเลสตัณหาและรู้ทางดับกิเลสตัณหามีวิธีทำหรือมีแบบแผนในการประพฤติมรรคที่ถูกตรงเป็นอุชุปฏิบัติเถิดแล้วดับถูกจุดถูกเหตุแห่งทุกข์ที่เกิดเพราะกิเลสตัณหาต่างๆได้ถ้วนทั่วเป็นนิโรธให้ได้จริงๆเป็นบริสุทธิ์ที่คุณแท้เถิดขออย่าได้ไปสร้างพระพุทธเจ้าหรือปั้นท่านเป็นพระพุทธเจ้าไปในทางแบบอื่นอันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เลยมันจะเป็นพระพุทธเจ้าเก๊และมันก็ได้เก๊กันออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองกันอยู่แล้วล่ะบาปกันแท้ๆนะแต่สรุปแล้วก็ยังเป็นพระพุทธเจ้าเก๊เพราะยังคือสมมุติที่จะต้องละวาง หน้า 298 เลิกมีเลิกเป็นให้หมดเป็นที่สุด เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆนั้น ณ บัดนี้ไม่มีรูปโฉมร่างกาย ไม่มีแม้แต่อรูปจิตวิญญาณใด พระองค์ปรินิพพานไปแล้วจริงๆ ไม่เหลือเศษรูปจิต หรือแม้แต่เพียงธุลีของอรูปจิตก็ไม่ได้ตกค้างไว้ พระองค์ดับสิ้นมอดหมดอย่างถ้วนทั่วจริงๆ จะมีเหลือก็คือ รูปกายที่เป็นเพียงพระบรมสารีริกธาตุเท่านั้น และจะเหลือจริงๆเป็นนามกาย ก็มีแต่เพียงคุณธรรม หรือที่เรียกกันว่าธรรมกายนั่นเอง ซึ่งเป็นปัญญาที่คุณ เป็นบริสุทธิ์ที่คุณ เป็นกรุณาที่คุณจริงๆ อันเป็นสภาพเลขเดียวกันที่อยู่กับพระอริยสงสาวกทั้งหลาย จะไม่ใช่รูปโฉม ไม่ใช่ภาพนิมิต หรือร่างกายที่ปั้น หรือรูปกายซึ่งเห็นได้ในแบบตาทิพย์ชนิดที่นั่งหลับตาปั้นร่างปั้นตัวขึ้นมาจนสำเร็จอะไรหรอก จงพยายามทำความเข้าใจกับคำว่าธรรมกายให้ดีๆ ดังนั้นถ้าคนผู้ใดมีปัญญาที่คุณรู้แจ้งแทงทะลุในอริยสัจสี่เท่าใด ก็คือผู้มีธรรมกายในตนมากเท่านั้น สืบเลขของพุทธไว้เท่านั้นเท่านั้น มีความสามารถทำความพ้นทุกข์อริยสัจให้แก่ตนได้มากเท่าใด ก็ยิ่งมีบริสุทธิ์ที่คุณอันเป็นธรรมกายในตนมากเท่านั้นเท่านั้น และยิ่งอาจสามารถภาคเพียรพยายามช่วยรื้อขนสัตว์ได้มากเท่าใด ก็ยิ่งมีกรุณาธิคุณอันเป็นธรรมกายอีกเช่นกันในตนมากเท่านั้นเท่านั้นด้วย นี่แหละคือความเป็นพุทธหรือพระพุทธเจ้า ส่วนที่เหลือเป็นเลขอยู่ในโลกนี้และโลกแห่งนิมิตไหนๆก็ตาม จะมีในอริยสงสาวกผู้ดำเนินรอยตามพระยุคลบาทถูกต้องแท้ๆ นั่นแหละมากที่สุดจริงที่สุด ผู้ใดเห็นธรรม คุณธรรม หรือพุทธธรรม หรือธรรมกาย ผู้นั้นเห็นเราตถาคต พระพุทธเจ้า จึงควรจะศรัทธาในพระพุทธอันเป็นรัตนตรัยดวงที่หนึ่งให้ถูกต้องตรงแท้ให้ได้ เพราะปัจจุบันนี้เราไม่สามารถจะสัมผัสพระพุทธเจ้าเฉพาะพระพักตร์ คือแบบของแท้ของจริงอย่างเมื่อก่อน 2,500 กว่าปีล่วงมาแล้วได้แล้วอย่างเด็ดขาด หน้า 299 การศรัทธาในพระพุทธทุกวันนี้ มันจึงยังเบี้ยวเบี้ยวเบี่ยงเบี่ยงเพี้ยนเพี้ยนอยู่อย่างมากมายเอาจริงๆ สรุปความอย่าเชื่อหรือศรัทธาอะไรอย่างไม่มีปัญญาอันแท้จริง ข้อควรทำจงพิสูจน์ให้แท้ คือสัมผัสรสให้ได้จริงในสิ่งที่เราจะเชื่อหรือจะศรัทธานั้นก่อนเสมอ ต้องพยายามทำปัญญาให้แจ้ง ทำความเข้าใจให้ได้ถ้วนทั่วถึงพระพุทธอันแท้จริงให้ได้จริงๆ เราจึงจะเห็นตถาคต คือต้องสัมผัสกับธรรมกายที่เป็นคุณธรรม คุณสมบัติอันเรียกว่า บริสุทธิคุณ ปัญญาธิคุณ กรุณาธิคุณ อันเป็นพุทธคุณให้ได้ในจิตของตนจริงๆ เกิดจริงๆ เป็นจริงๆ ต้องทำตนให้สูงขึ้นจากการหลงยึดรูปปั้นต่างๆ เป็นพระพุทธให้ได้ด้วยญาณ ด้วยปัญญาจริงๆ หรือต้องแทงทะลุให้ชัดด้วยญาณด้วยปัญญา จนพ้นจากการหลงรูปนิมิต เป็นพระพุทธอยู่เป็นตุเป็นตะเป็นจริงเป็นจังอยู่นั้นให้ได้ และอย่าไปเข้าใจผิดในพุทธคุณ หรืออรหัตคุณผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปจากความพ้นทุกข์ วิมุตติ กับปัญญาอันรู้ยิ่งในอริยสัจสี่ ญาณทัศนะเบี้ยวเบี้ยวเบี่ยงเบี่ยง ไปเป็นพลังฤทธิ์อิทธิเดช เช่น ช่วยคนรถคว่ำก็ไม่บาดเจ็บ ยิงปืนก็ไม่เข้า เป็นไข้ก็รักษาหาย กระหายใคร่อยากได้ลาภ ยศ สรรเสริญ ก็ช่วยให้สมในความโลภนั้นๆได้ไปเสียละ ฤทธิเดชปาฏิหาริย์ต่างๆอย่างนี้นั้น มันไม่ใช่พุทธคุณ หรืออรหัตคุณ ต่อให้เหาะได้ หายตัวได้ ดำดินได้ อย่างที่เล่าๆกันมาในประวัติพระอานนท์ เมื่อตอนบรรลุอรหัตผลก็ตาม การดำดินได้ แม้จะต่อให้เป็นไปได้จริงๆ ก็ไม่ใช่ตัวแท้ตัวถูกของอรหัตคุณ ไม่ใช่คุณลักษณะที่แสดงถึงความหลุดพ้นอะไรตรงไหน เป็นการโมเม ยกอ้างเล่าเอาเองให้อนุชนรุ่นหลังเข้าใจอรหัตคุณผิดทาง หน้า 300 ของอาจารย์ผู้เขียนประวัติ ให้ปาฏิหาริย์พิลึกกึกกือยิ่งกว่าที่พูดถึงนี้อีก100 เท่า ก็ไม่ใช่พุทธคุณ ไม่ใช่อรหัตคุณ คนชั้นหลังผู้ไม่รู้แจ้งในอริยสัจต่างหากที่อวดกล่าว อวดคุย อวดชี้บอก เป็นการกล่าวตู่อันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน เพราะไม่มีอุตริมนุสธรรมที่เป็นพุทธธรรมแท้ๆในตน โดยเฉพาะอย่างมิจฉาทิฐิ เรื่องพวกนั้นมันเป็นเดรัจฉานวิชา มันไม่ใช่พุทธวิชา มันเป็นคุณเหมือนกัน ถ้าเหาะได้จริง หรือดำดินได้แท้ๆ